สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกหนึ่งชิ้นนะครับเพิ่งรับมาจากไปรษณีย์ไทยเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็แพ็กเกจตรงนะครับ status ตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีขนส่งตรงถูกต้องนะครับ status ตรง ผมย้ำทุกครั้งนะครับเวลารับสินค้าออนไลน์เพื่อนต้องดู3อย่างคือ status ต้องตรง 2ก็คือขนส่งต้องตรงนะฮะอย่างของผมกรณีเนี่ยเป็นไปรษณีย์ไทยก็ต้องเป็นไปรษณีย์ไทย แพ็กเกจก็ต้องเรียบร้อยดีนะครับไม่มีการงัดแงะหรือมีรูเลออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแกะกันครับผมใช้คัตเตอร์คางหมูของ ดิงกี้นะครับดิงกี้ บางทีผมก็อ่านว่าดิงซีนะครับตัวนี้เป็นแบบ เป็น bottom lock นะครับเป็น bottom lock ไม่ใช่สปริงนะฮะกดแล้วไม่ดีดกดแล้วไม่ดีด เวลาแกะก็ เลื่อนขึ้นมา นี่ครับ เป็น bottom lock นะครับของดิงกี้ดิงซี นี่นะครับ นี่ครับ สีสวยครับมีกิฟเรียบร้อยดีเคยรีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับเป็นคัตเตอร์คันหมูของดิงกี้นะครับดิงซี เรามาแกะดูกันเลยครับ นี่เขย่าก็แก๊กก็แก๊กรู้เลยเป็นอาหารเสริมที่ผมสั่งไว้นะครับคัตเตอร์คมมากครับ ดิงกี้หรือดิงซีนะครับตัวนี้ ซื้อได้เลยไม่ผิดหวังนะครับพกได้ตำรวจไม่จับนะครับถือว่าเป็นคัตเตอร์ มาแล้วครับ ส่งเร็วมาก เป็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะครับตัวนี้ผมไม่เห็น ตัวนี้มีหลายอย่างนะครับเป็นของ P-Frost 1 ขวดบรรจุ 30 เม็ดนะครับเอาไว้สำหรับให้กับกินพวกบำรุงเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะอีกเหมือนกันอีกตัวหนึ่ง ตัวแรกนะผมได้ เป็นแบบลักษณะสารสกัดจาก oyster นะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจาก หลายตัวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยารักษาโรคครับแจ้งอีกครั้งนะครับไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ เป็นตัวเสริมบำรุงเกี่ยวกับพวกต่อมลูกหมากทางเดินปัสสาวะอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าผมก็มีปัญหา เขาก็ส่งตรงตามสั่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้สั่งไว้เท่าไหร่ สั่งไว้น่าจะ เนี่ยแหละครับถูกแล้วล่ะ นี่นะครับส่งตรงส่งครบตามสั่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาปัสสาวะกระปิดกระปอยหรืออายุ50 อัพอ่ะ ผู้ชายเราก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่จะชะลอ บำรุง เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ P-Force นะครับ P-Force เดี๋ยวผมใส่แว่นตานิดนึงนะ เพราะว่าข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็ตอนนี้ เราอายุมากขึ้นเราก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันดูแลสุขภาพเรานะครับ จะได้ live well นะครับใช้ชีวิตได้ดี ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับตา P-Post นะครับ P-Post ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา P-Po การเก็บรักษาเก็บไว้ใน พ้นแสงนะครับ ก็บำรุงร่างกายนะครับไม่มีอะไรมาก บำรุงร่างกายบำรุงทางเดินปัสสาวะนะครับบำรุงต่อมลูกหมากนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นอาหารเสริมที่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ ช่วยเหลือเรานะผมก็ไม่เคยลองกินนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ลองทานดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าน่าจะดีเพราะดูรีวิวแล้วก็ใช้ได้ ก็ส่งตรงส่งครบตังสั่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ลองพิมพ์เข้าไปนะครับบำรุงทางเดินปัสสาวะบำรุงต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้นะมันก็มีผลิตภัณฑ์แนวเลือกเยอะแต่ตัวนี้ผม confirm ก่อนว่าผมยังไม่เคยลองกินนะครับ ก็หวังว่าคงจะดีนะเพราะว่าอ่านดูจากสรรพคุณรีวิวแล้วนะครับ เราก็ live well นะครับ มีกำลังก็โอเค อาหารที่เรากินทุกวันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีมันก็ ไม่ครบสารอาหารไม่ดีมี อะไรอะ สารพิษอะไรพวกนี้พวกยาฆ่าแมลง สารพัดจิปาถะนะครับเราก็บำรุงสุขภาพเรานะครับยังไงก็ตายทุกคนนะ ก็รีวิวสั้นๆกับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับสินค้าออนไลน์รอบนี้เขามีหลายอย่างนะผมสั่งไปที่ร้านเขาเนี่ยเป็นตัวนี้ บำรุงเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคลิปรีวิวกดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ live well กันทุกคนครับ